สวัสดีครับทุกคน JC จาก Board Game Wanderer นะครับ วันนี้มาแนะนำเป็นเขาเรียกว่าเกม จะบอกว่าเกมก็น่าจะใช่นะครับ เหมือนเป็นแฟนตาซีฟุตบอลนะครับ เป็นเกมแนว NFT เนาะซึ่งตอนนี้ได้รับความนิยมนะครับในไทยเนี่ยมีคนพูดถึงเยอะมาก แล้วก็ผมจะมาแหวกแนวหน่อยจะมาเป็นแนวแบบฟุตบอลนะครับ คือต้องอธิบายว่าฟุตบอลแฟนตาซีคืออะไร ฟุตบอลแฟนตาซีก็คือเกมที่เราจะต้องจัดตัวผู้เล่นครับ เหมือนเราเป็นผู้จัดการเป็น manager ครับ แล้วเราก็จะต้องมีเลือกตัวผู้เล่นครับในแต่ละสัปดาห์ว่าเราอยากให้นักเตะคนนี้มาเป็นกองหน้า นักเตะคนนี้มาเป็นกองหลังนะครับ แล้วก็จัดทีมเนี่ยลงไปแข่งนะครับ ซึ่งคะแนนเนี่ยนับยังไง คะแนนนับจากการแข่งขันจริง เช่นสมมุติผมใส่คนนี้ครับแอนเดอร์สันเนี่ยครับเนียงโบเนี่ยคนนี้เป็นอยู่ในทีมอะไรวะ <laughs> ไม่รู้มันอยู่ทีมอะไร นี่อยู่ KA Agent นะครับ อยู่Jupiler Pro League นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันลงไปแข่งจริงเนี่ยอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย แล้วเขายิงได้ หรือว่าเขาทำ assist ทำอะไรเนี่ยเขาได้คะแนนจริงๆครับทำให้เราต้องจัดทีมที่คิดว่านักเตะคนนั้นได้ลงสนาม แล้วก็ได้ทำผลงานดีๆ ประมาณนี้แล้วกัน นี่คือแฟนตาซี ซึ่งปกติแฟนตาซีมันจะมีแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกใช่ไหม มันก็จะมีแฟนตาซีแบบบาสเกตบอลมี NFL มีอะไรเงี้ย แต่ว่าที่นิยมในไทยเนี่ยคือพรีเมียร์ลีก แต่พรีเมียร์ลีกก็คือเล่นเล่นแล้วก็ไม่ได้ตังค์ครับ เล่นก็คือเล่นแบบแข่งกับเพื่อน แข่งขันกันเฉยๆ แล้วก็จะมีของขอบสนามที่เหมือนแบบว่าเราต้อง ตอนนี้มันไม่ฟรีแล้วก็คือเหมือนเสียค่าสมาชิกนะครับ เป็นแบบรายปีนะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ถ้าเราจัดทีมได้ดีลงแข่งถึงจะได้คะแนน เหมือนกับแบบต้องแข่งกันอะแต่นี่คือ NFT ครับ นั่นแปลว่าการ์ดฟุตบอลทั้งหมดเนี่ย เราจะต้องซื้อครับ แล้วราคาก็จะมีหลายรูปแบบครับ มีตั้งแต่ราคา 600 กว่าเหรียญเห็นไหม200 เหรียญ 59 เหรียญ 5,960 เหรียญ เนี่ย อย่างนี้เป็นต้นครับ ซึ่งการ์ดแต่ละใบเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังนะ ว่ามันแพงมันถูกยังไง นี่คืออธิบายคอนเซ็ปต์คร่าวๆก่อน แล้วก็เวลาเราชนะเนี่ยเราได้อะไรบ้างนะครับ เวลาเราชนะเนี่ยจะมีคำว่า prize pool ให้เราดู นี่ มันจะมีลีกหลายลีกมากครับ 1 2 3 4 5 6 7 8ไม่นับ special training ก็จะมี 7 ใช่ไหม ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาดู prize pool นะครับ อธิบายแบบง่ายๆก็คือว่าเราเริ่มต้นมาเนี่ย เราจะลงลีกได้เนี่ยครับ หลายลีกใช่ไหม อย่างลีกแรกจะเป็นลีก rookie อย่างเงี้ย จะไม่มีรางวัลที่เป็นเงินครับ ดูตรงมุมนี้นะ รางวัลจะเป็นการ์ดครับ ซึ่งรางวัลจะบอกว่า 50-100% นะครับ อันดับของเรา ก็คือมีคนแข่ง 6,443 คนเนี่ย เราได้อันดับที่ 3,000 กว่านะ ประมาณครึ่งหนึ่ง ถึงอันดับบ๊วยเนี่ย ยังไงเราก็ได้ของรางวัลครับ เป็นการ์ดนักบอล ถ้าเราได้รางวัล ดีขึ้นใช่ไหมถ้าเราจบอันดับดีขึ้นเราก็ได้รางวัลดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยจบที่ 10% นะก็ได้ Star Common จบที่ 1 2 3 จาก 6,000 กว่าคนเนี่ยคุณก็จะได้การ์ดแบบการ์ด rare เลย นะครับแล้วก็ลีกที่นิยมสูงสุดเลยเพราะมันได้ตังค์แบบชัวร์ๆนะครับคือ Global All Star นะครับคือเราใช้นักเตะที่แบบว่าเล่นในญี่ปุ่นนักเตะเล่นในเยอรมันนักเตะเล่นในอังกฤษอย่างเงี้ยมันรวมกันเนี่ย เราเล่นในลีกนี้ครับ Division 4 ถ้าเราทำคะแนนได้แต่ละการแข่งขันเนี่ยครับคือไม่ใช่แต่ละ week นะเพราะว่า week นึงเนี่ยมันจะมีแข่ง2รอบนะครับมันจะมีเกมกลางสัปดาห์กับเกมศุกร์เสาร์อาทิตย์ ถ้าเราได้เกิน205เราได้ 0.01 Ethereum ครับ และถ้าเราได้250คะแนนเนี่ยเราจะได้ 0.02 Ethereum นะครับก็เป็นเงินประมาณนี้ซึ่ง ก็ไม่เยอะครับแต่ว่าถ้าเราทำผลงานแบบต่อเนื่องนะ ทุกสัปดาห์เรามีทีมส่งลงตลอดเราก็จะได้แบบ ก็ผมว่าขั้นต่ำเฉลี่ยก็ประมาณ50ถึง100เหรียญประมาณนี้ครับถ้าเราจะทำได้นะแต่ว่าทีมผมยังเป็นทีมอ่อนแออยู่นะครับก็ เดี๋ยวผมรับรางวัลก่อนเลยเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ผมจัดลงไปนะครับ2ทีม นี่ ผมมีทีม Starter League Rookie นะครับได้258คะแนน แล้วก็ทีม Global All Star ได้207คะแนนซึ่ง แบบโอ้โหเจ็บใจมากคือเมื่อกี้ที่ผมบอกไปคือจริงๆเนี่ย ทีม Global เนี่ยครับถ้ามันได้250คะแนนเนี่ยมันจะได้ 0.02 Ethereum ใช่ไหมแต่ตอนนี้เท่ากับว่าผมมาได้แค่ 0.01 Ethereum เองเพราะว่าคะแนนได้แค่207นะครับส่วนไอ้ Starter League Rookie เนี่ย มันยังไงมันก็ได้คะแนน250มันก็ไม่ได้อะไรเพิ่มอยู่แล้วครับมันต้องแบบได้คะแนนแบบเยอะกว่านี้เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวรับรางวัลก่อน มา Claim your reward เนี่ยครับได้ 0.01 Ethereum นะ แล้วก็ผมได้การ์ด tier 1 common นะครับ ใช้ได้นะ กัมบี้ โอลิมปิก ก็ประมาณนี้ครับนี่คือแบบมารับรางวัลให้ดูนะครับ แล้วก็เกมการแข่งขันต่อไปเนี่ยเขาก็จะขึ้นบอกว่า เนี่ยครับ27ถึง31เนี่ยจบไปแล้ว31ถึง3เนี่ยยังกำลังเริ่มแข่งอยู่นะครับเพราะอันนี้ผมจัดตัวลงไปแล้ว แล้วก็3ถึง7กันยาเนี่ย ผมสามารถจัดตัวลงได้แล้วนะครับแล้วก็จะมีให้เลือกว่าเราอยาก ลงในลีกไหนประมาณนี้ซึ่ง ก็จะต้องรู้เรื่องฟุตบอลไหมไม่ขนาดนั้นครับเพราะว่าเอาจริงผมอะรู้แต่ลีกใหญ่ๆผมรู้จักแต่แบบ ลีกจากอังกฤษใช่ไหมสเปน เยอรมันอย่างเงี้ยซึ่งแบบ ลีกอื่นอะแทบไม่ค่อยรู้จักเลยครับอย่างเงี้ยแบบเบนฟิก้าก็พอรู้จักแต่ชื่อไงแต่ว่านักเตะเราไม่รู้ขนาดนั้นแต่เราสามารถ ทำการบ้านเองได้นะครับโดยการที่ เรา เข้าไปดูตรง auction ก็ได้เนี่ย New Card Auction มันจะมีการ์ดให้เราเลือกซื้ออยู่2แบบครับคือการ์ดแบบว่าทางเว็บปล่อยเอง ทางเว็บจะปล่อยการ์ดมาครับแล้วก็ตั้งราคาแบบถูกๆนะครับแบบเนี้ย10เหรียญ20เหรียญอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายคนก็ไป bid แข่งกันเอาเองครับเราสามารถดูได้ว่าเนี่ย เขาปล่อยออกมาเนี่ยในราคาที่ไม่ถึง1เหรียญด้วยซ้ำใช่ไหม แต่ว่า ไม่มีใคร bid เลย มีคน bid ไป1คนนะครับ เราก็อาจจะไป bid แข่งก็ได้ แล้วก็จะมีเวลา บอกอยู่ว่าเหลือกี่นาทีนักเตะคนนี้ถึงจะขายออกนะครับ แล้วก็การ์ดก็จะมีหลายรูปแบบครับ อันนี้น่าจะตามกันทันนะ การ์ดจะมีตั้งแต่ Limited นะครับ Rare Super Rare และ Unique ครับผม Limited หมายความว่า การ์ดนักเตะ1คนเนี่ยในแต่ละ1ฤดูกาลเนี่ยจะมีทั้งหมด 1,000 ใบครับ โดยเลข serial จะมีเขียนไว้ครับ อย่างที่คนเนี้ยอย่างเอลตันคาบันกูเนี่ยครับจะเขียนว่า 46/1,000 แปลว่าการ์ดใบนี้คือการ์ดใบที่ 46 จาก 1,000 ใบนะครับ การ์ดที่เป็น Limited เนี่ย ก็เท่ากับว่าเป็นการ์ดที่อ่อนสุด ยังไม่ใช่อ่อนสุดนี่การ์ด common อ่อนสุดนะครับ เอาเป็นว่าเป็นการ์ดเสียตังค์ซื้อที่อ่อนที่สุด ก็จะลงในลีกลีกหนึ่ง การ์ด rare ก็จะลงในลีกลีกหนึ่งนะครับนี่การ์ด rare จะเป็นสีแดง สีแดงจะมีทั้งหมด100ใบครับต่อ1ฤดูกาล super rare ก็จะมีทั้งหมด 10 ใบนะครับต่อ1ฤดูกาลและการ์ด unique ก็จะมีแค่ ใบเดียวนะครับต่อ1ฤดูกาลจะเอาออกให้หมดก่อนให้เห็น unique นี่ unique จะเป็นอย่างนี้ นะครับจะมีแค่ใบเดียวต่อ1ฤดูกาลเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันอลังการมากครับ ราคานี่คือมันเหลือเวลา bid อีก2ชั่วโมงนะใบนี้ อย่างเดียโก้คอสตาเนี่ยเหลือเวลา bid อีกเป็นวันนะครับเพราะนั้นราคาไม่จบแค่นี้แน่นอนนะครับ ราคาดีดไปแบบหลายพันแน่นอน นี่ก็ประมาณนี้ซึ่งถ้าเรามีการ์ด unique อ่ะเราจะส่งลงในลีกที่ ได้ ผลตอบแทนแบบสูงมากนะครับแต่ผมให้ดูก่อน ผลตอบแทนสูงยังไง อย่างนี้ดู Global Star ครับ Division 1 นะครับ เนี่ย นี่คือรางวัลนะครับมีคนแข่งแค่12คน นะครับแล้วก็ มีรางวัลเนี่ย1 2 3ได้รางวัลคือ 0.9 Ethereum 0.6 0.45 Ethereum นะครับแล้วก็ได้การ์ด เป็น Star Super Rare ด้วยซึ่งเนี่ยเห็นไหมนี่คือรางวัลนะครับซึ่งมันก็จะลดหลั่นลงมา เนี่ยอันนี้คือ Division 2 Division 3นะครับรางวัลก็จะแบบเหลือมา 2,000 1,000 Division 4นี่ที่ผมเล่นนี่คนเล่นเยอะ แล้วก็ Division 5ก็คือต้องใช้การ์ด Limited นะครับ Limited ก็คือการ์ดใบสีเหลืองนั่นเองที่มี ซีซั่นละ 1,000 ใบนะครับส่วนถ้าคนเริ่มเล่นใหม่เนี่ยเราสมัครเกมเข้ามาเนี่ยเราจะได้เป็นการ์ดสีขาวครับ การ์ดสีขาว เป็นการ์ดที่ซื้อขายไม่ได้นะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน การ์ดสีขาวคือการ์ดที่ซื้อขายไม่ได้ แต่ว่า มันก็จะสามารถเอาลงแข่งใน ลีก อ่อนสุดได้ครับซึ่งลงแข่งไปทำไมลงแข่งเพื่อได้การ์ดมาเพิ่มครับ แล้วก็อย่างน้อยการ์ดสีขาวเนี่ยมันทำให้เราสามารถยังอยู่ในเกมมันเราจะสามารถเล่นฟรีได้ประมาณ8นัดครับผม แล้วก็ได้รับรางวัลได้ถ้าเราชนะนะครับ นี่ผมก็จะมีการ์ดสีขาวอยู่บ้างส่วนการ์ดสีแดงก็คือการ์ดที่ผมซื้อมาทั้งหมดเลยนะครับ นี่การ์ดสีแดงแต่ว่า เดี๋ยวผมจะมาเจาะรายละเอียดอีกทีนะครับว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยมันมีดีอะไรยังไงบ้างแล้วสัญลักษณ์แต่ละอย่างมันคืออะไรนะครับแล้วก็ดูคะแนนเฉลี่ยอะไรยังไงบ้างผมอยากให้เข้าใจเกมคร่าวๆก่อนนะครับว่ามันเป็นเกมยังไงแล้วก็ การลงทุนจะบอกว่า มันลงทุน เยอะไหม ผมว่าจริงๆลงทุนประมาณ น่าจะประมาณแค่สัก500เหรียญเนี่ยครับ ก็น่าจะได้ทีมที่สามารถลงเล่นได้แล้วนะแบบว่าซื้อตัวแบบว่า ใช้การคำนวณหน่อยนะครับผมลงไปเป็นพันเลยแต่ว่า ยังไม่ได้โปรขนาดนั้นนะครับก็ต้องมีการ ขายออกบ้างนะครับแล้วก็มีการแบบ auction เพิ่มบ้างนะครับ ประมาณนี้ นะครับนี่คือเกมที่เป็นเกม แนวแบบว่าฟุตบอลแฟนตาซีนะครับแล้วก็เป็นเกม NFT เพราะฉะนั้นการ์ดทุกใบ เมื่อซื้อมาแล้วมันเป็นของเราเนาะมันจะมีเลขบอกเลยนะครับว่า มันเป็นการ์ดของเรา นี่ผมให้ดู ปึ๊บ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  เนี่ยครับมันก็จะมีเนี่ยการ์ดที่มีเลขบล็อกเชนบอกเนี่ยครับเป็นการ์ดของผมผมซื้อมันที่เท่าไหร่ราคาซื้อมากี่เหรียญนะครับ แล้วก็ เนี่ยผมเป็นเจ้าของแล้วก็ผมสามารถขายได้คือบางคนมาเล่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้กะว่า จะมาส่งลงทุกสัปดาห์ต้องมาดูคะแนนต้องอะไรเงี้ยเขากะจะมาซื้อแล้วก็ขายครับคือเหมือนอาจจะประมูลก็ได้หรืออาจจะซื้อจากคนอื่นซื้อในราคาแบบ100เหรียญแล้วก็ไปขายต่อ150เหรียญอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้เวลาและความรู้นิดหน่อยนะครับในการเก็งกำไรแต่ว่าก็มีคนทำอย่างนั้นเยอะเหมือนกัน นะครับส่วนผมก็ เน้นแบบว่าส่งลงเล่นครับแล้วก็ลุ้นว่าแต่ละสัปดาห์จะทำผลงานได้ดีไหมนะครับแล้วก็นี่แหละก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็ สามารถส่งมาได้ครับแล้วก็อยากจะสมัครนะครับผมเดี๋ยวส่งผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับก็เป็นลิงก์เป็น friend กัน ถ้าเกิดว่าเราใช้ลิงก์ที่มาจากผมเนี่ย ก็จะทำให้ถ้าเกิดว่าคุณซื้อการ์ด5ใบนะครับก็จะได้การ์ด rare เพิ่มนะครับฟรี1ใบนะครับก็เป็นเหมือนกับเพราะว่าเพื่อนชวนเพื่อนประมาณนั้นนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับแล้วเราเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับสำหรับการแนะนำ Sorare นะครับเป็น NFT ฟุตบอลแฟนตาซีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ